เฉาก๊วย
แล้วชอบว่า
กับวุ้นมะพร้าว สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Joy Honig ค่ะ มา was machen wir heute?
วันนี้เราจะไปร้านเอเชียกันลูกมาม่าจะไปซื้อกับข้าวจัสมินอยากทานอะไรไหมคะ
จัสมินอยากทานวุ้นมะพร้าวกับเฉาก๊วยค่ะ
โอเค งั้นเราไปกันเลยดีป่ะลูก
ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปร้านเอเชียในตัวเมืองเบอร์ลินค่ะ ห่างจากบ้านประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร หรือใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ และตอนนี้เราก็เข้าเขตตัวเมืองเบอร์ลินแล้วค่ะ เหลืออีกประมาณ สิบห้า กิโลเมตร เราก็จะถึงร้านเอเชียกันแล้วนะคะ จัสมิน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันละลูก
อยู่ร้านวินลอยสเตคลิตค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอเชียกันแล้วนะคะ จะกินอะไรนะลูกบอกแม่สิ หนูอยากกินอะไรคะ
เอ่อ วุ้นมะพร้าวกับเฉาก๊วยค่ะ
และที่ร้านเอเชียแห่งนี้จะมีของจากบ้านเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีแหนม ไส้อั่ว ไส้กรอกอีสาน ส่วนนี้ก็จะเป็นของ เอส แอนด์ พี นะคะ พวกขนมหวานค่ะ
อันนี้เฉาก๊วยกับวุ้นมะพร้าวที่ยัสมินอยากทานค่ะ
และส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของเส้นก๋วยเตี๋ยวอบแห้งแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนขนมต่างๆนะคะ และผลิตภัณฑ์ส่วนมากก็จะมาจากบ้านเราค่ะ และนี่เป็นโซนของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อในประเทศญี่ปุ่นก็จะมาลงอยู่ที่โซนนี้หมดเลยค่ะ และนี่อร่อยมากเลยค่ะ ผงโรยข้าวญี่ปุ่นไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ และนี่เป็นโซนของเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มจากหลายๆประเทศในแถบเอเชียก็จะมารวมอยู่ที่โซนนี้หมดเลยค่ะ และส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของน้ำพริกแล้วก็ซอสต่างๆนะคะ เช่น ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำปลา เต้าเจี้ยว และอื่นๆอีกมากมายค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้อะไรมาจากร้านเอเชียค่ะ ซอสพริกศรีราชาค่ะ น้ำเชื่อมจอยมาไว้ทำยำนะคะ เครื่องดื่มอะโลเวล่ารสลิ้นจี่ค่ะ เครื่องดื่มน้ำลอดช่องค่ะ เฉาก๊วย วุ้นมะพร้าว ขนมของลูกสาวค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซอสพริกนะคะ รสชาติจะคล้ายๆกับทาบาสโคค่ะ กล้วยตากอบแห้งค่ะ พริกจินดา และนี่ก็คือถั่วงอกค่ะ ขนมโมจิของไต้หวันค่ะ หอยแมลงภู่แบบแกะเปลือกแล้วนะคะ จอยเอามาไว้ทำหอยทอดทานค่ะ และราคาของที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเงิน สามสิบ ยูโร คิดเป็นเงินไทย หนึ่งพันแปดสิบแปด บาทค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จัสมินนะคะ ขอบคุณค่ะ